สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆในเพจแต่ละด่านนะครับ อยู่กับผมตุ้ยพันเข็มนะฮะกับบทวิเคราะห์ฟุตบอลครับ ประจำวันเสาร์ที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ คืนนี้มีทีเด็ดมาฝากกันเหมือนเดิมนะครับ เราไปเริ่มกันที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับ เตะกันเร็วเลยนะฮะ ระหว่างนิวคาสเซิลกับลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับ ก็คู่นี้เนี่ยเอ่อเป็นการเจอกันของสองทีมที่ฟอร์มสูสีนะครับ ชนะมาสี่นัดติดต่อกันเหมือนกันทั้งสองทีมเลยนะครับเอ่อนิวคาสเซิลสัปดาห์ที่แล้วบุกไปถล่มนอริชมา สามศูนย์ ขณะที่ที่ลิเวอร์พูลเมื่อกลางสัปดาห์เอาชนะทางด้านของบียาร์เรอัลมา สอง ประตูต่อศูนย์จ่อเข้ารอบชิงชนะเลิศของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วนะครับผมว่าตอนนี้เจอร์เก้นคล็อปสมาธิอาจจะต้องเทไปในในแชมเปี้ยนลีกประมาณห้า สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอาจจะมีการปรับเปลี่ยนขุมกำลังเพื่อว่าจะไปสู้กับบียาร์เรอัลอยู่นะครับคงไม่ทิ้งตรงนั้นอย่างเต็มที่นะครับผมเชื่อว่าเจอร์เก้นคล็อปยังไม่ประมาทนะฮะและมีโอกาสที่จะมีการสลับสับเปลี่ยนขุมกำลังนะครับผมก็เลยมองว่าวันนี้ลิเวอร์พูลชนะได้แน่ครับแต่จะชนะไม่ขาดเนื่องจากว่านิวคาสเซิลเขาก็เป็นบอลที่เล่นในบ้านได้ดุเหมือนกันนะครับหกนัดล่าสุดที่เตะที่เซนต์เจมส์พาร์คชนะรวดนะครับโอเควันนี้คุณภาพนักเตะวิธีการเล่นอาจจะสู้นิวอ่าลิเวอร์พูลไม่ได้แต่ว่าพวกเขาจะ เอาใจแฟนบอลครับน่าจะไม่แพ้ขาดนะฮะให้รองนิวคาสเซิลกับเรท หนึ่งจุดห้า ที่ลิเวอร์พูลบุกมาต่อนั่นเองนะครับตัวต่อมานะฮะผมมองไปที่คริสตัลพาเลซครับวันนี้จะไปเยือนทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันนะฮะเซาท์แฮมป์ตันพอมันลอดตกชั้นแล้วเนี่ยมันก็สบายๆแล้วเหมือนปล่อยจอยแล้วเหมือนกันนะก็เลยมองว่าวันนี้นะครับคริสตัลพาเลซที่มาเป็นรองอยู่ ศูนย์จุดสองห้า ไม่น่าถึงขั้นแพ้นะครับมีโอกาสที่จะบุกชนะได้ด้วยบอลยังมีของนะสำหรับพาเลซนะครับผมให้รองไปที่คริสตัลพาเลซเลยกับเรทที่เซาแฮมป์ตันเป็นต่อ ศูนย์จุดสองห้า นั่นเองนะครับ ข้ามไปดูกันที่ฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันครับก็เป็นไมนซ์นะครับที่ผมสนใจนะครับก็ เอ่อจะเล่นในบ้านเจอกับทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกนะก็อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยบาเยิร์นมิวนิกเอาชนะดอร์ทมุนด์แล้วก็การันตีการเป็นแชมป์บุนเดสลีกาสิบฤดูกาลติดต่อกันเข้าให้แล้วนะครับก็วันนี้จะมีการให้โอกาสนักเตะพวกสำรองลงสนามกันค่อนข้างเยอะนะครับหลังจากที่นาเกลสมันเขาให้สัมภาษณ์มาช่วงหลังเนี่ยนะครับไมนซ์เนี่ยผมนั่งนั่งนับดูแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยพวกเขาไม่แพ้ในบ้านมาทั้งหมดสิบเอ็ดเกมติดต่อกันนะสิบเอ็ด เกมติดต่ออ่ะขออภัยครับแพ้ในบ้านแค่นัดเดียวในสิบเอ็ดเกมหลังสุดนะฮะและเกมที่แพ้นั่นคือการแพ้ให้กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับน่าแสดงว่าพวกเขาเล่นในบ้านได้ค่อนข้างแข็งแกร่งโอเควันนี้นะครับผมมองว่าไมนซ์อาจจะแพ้แต่คงจะแพ้ไม่ขาดนะฮะแล้วบาเยิร์นบุกมาเป็นต่อ หนึ่งจุดสองห้า ผมให้รองไปที่ไมนซ์เลยนะครับมีโอกาสที่จะเสมอได้ด้วยเพราะว่าบาเยิร์นเขาไม่เน้นแล้วนะครับส่วนตัวสุดท้ายนะผมมองไปที่ไฟรบวกนะครับไฟรบวกเนี่ยวันนี้จะไปเยือนทางด้านของฮอฟเฟนไฮม์นั่นเองนะครับฮอฟเฟนไฮม์เนี่ยผมดูเล่นหลายนัดแล้วเป็นบอลที่ไม่มีทีเด็ดอะไรจริงๆนะครับแล้ววันนี้ไฟรบวกกำลังมีลุ้นไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยโอกาสที่จะไม่แพ้เป็นไปได้นะครับก็เขายกให้ฮอฟเฟนไฮม์เป็นต่ออยู่ ศูนย์จุดสองห้า ครับรองไฟรบวกถึงขั้นชนะได้เลยครับทีเด็ดวันนี้จัดมาให้นะครับสี่ตัวนิวคาสเซิลครับไม่น่าแพ้ค่ะคริสตัลพาเลซมีโอกาสบุกชนะซามตันได้ด้วยไมนซ์นะครับไม่น่าแพ้บาเยิร์นมิวนิกขาดลอยนะครับแล้วก็ไฟรบวกครับมีโอกาสที่จะไม่แพ้ฮอฟเฟนไฮม์นะครับ